เด็กชายตั้นเด็กนักเรียนที่มีโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่กับวัดกับว่าแต่ชอบมาโรงเรียนสายทำให้มีปัญหากับการเรียนเช้าวันต่อมาเด็กชายตั้นก็เดินบินธบาตกับหลวงตาในเส้นทางเดิมเป็นประจำทุกวัน ไงบ้างเมื่อกี้ไม่เลยครับเขาไม่รู้ความจริงของผมครับว่าเพราะว่าคุณนิทัตนาจะมาโรงเรียนสายไม่เลยครับทำไมตั้นมาโรงเรียนสายทุกวันล่ะว่าเพราะผมมาตั้นชอบเล่นที่วัดมากกว่าที่โรงเรียนครับกรับกลับย้ายกล e ้องครับเชิญจค่ะตั้น ไต okay? ั oh, <che mus i> oh. ้งที่กันไปตัเด็กวัดต้งที่กันตั้นเด็กวัดที่กันตันเด็กวัดเงียบเขียค่ะตั้งใจเรียนเขียนให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อยตั้นมาหาคุณหน่อยลูกทําไมสัปดาห์ที่แล้วตั้นถึงมาสายแล้วก็ขาดเรียนอยู่เป็นประจำเลยล่ะลูกมีอะไรเหรอตั้นบอกครูได้นะครูเห็นตั้นน่ะไปบินธบาดกับหลวงตาทุกเช้าเลยนผมช่วยลางตาเพื่อเอาอาหารไปให้ยายที่ปิดยางครับ อ๋องั้นเดี๋ยวค,ครูอ่ะค่อยประสานเพื่อขออาหารกลางวันให้กับคุณยายหนูจะได้ไม่ต้องมาโรงเรียนสายนะตั้นไม่เป็นไรครับครูยายผมเพิ่งเสียไปเมื่ออา,าทิตย์ที่แล้วเองครับเด็กชายตั้นในวันนั้นได้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพและสอบบรรจุได้รับราชการมาให้ความรู้กับเด็กๆในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมต่อไป ครูได้เราเรียนได้อ่านไสข้าว้นบาทของหลวงาโดยนัเวลานะนะครับครูใช้หลักธรรมในเรื่องของิบัติในการปกคองชีวิตแล้วก็พยายามใช้วิบัติดีขยัให้ตัวเองเข้าไปหาความสุขให้ได้วิบัติีประกอบด้วยสันทั์วิริยะจิตตังวิมัมมงสาซึ่งเป็นหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็